ความสุข
นี่3ตัวตัวเล็กทั้งหมดเลยครับ
อือหือ
ไปตรงไหนนี่
อืม อืม ปลาน้อยคุกตม นะครับมา นี่ นะเฮียนะ เด็ดแล้วนะ
เด็ดครับเยี่ยมเลยครับไต่สุดยอดครับไต่ชิดสุดยอดครับ
นะครับคนละคำ